สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสงค์ ชำนาญ เช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาชมมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับผม นี่ครับ <laughs> ซุมมันออกก่อนมันก็เริ่มสุกแล้วพี่น้องเนี่ย นะ นี่ครับ ลูกสวยครับผม เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ สวยงามพี่น้องนี่ หน่วยงามๆ ครับผม เห็นบ่ หลายเลยครับผม เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ครับ นี่ เบิ่งดีเลยพี่น้อง ลูกใหญ่ครับผม พุ้น ตัวนั้น ไอ้กระรอก กระรอกมันกินครับ นี่ พี่น้องเห็นบ่ มันเริ่มสุกแล้วครับ นี่ครับ กระรอกกินไปแล้วหลายลูกแล้วพี่น้อง ก็เลยสิมาเก็บไปบ่มครับ ตัวใดมันเหลืองก็สิเก็บไปบ่ม ไปบ่มไว้แล้วก็เฮ็ดข้าวเหนียวมูนกินนะพี่น้อง หวานครับนี่ ถือว่าลูกใหญ่แฮงครับผม ลูกสวยครับ เดี๋ยวสิต่อยเอาครับผม นี่ ตัวนี้ต่อยมาแล้วสองลูกพี่น้องนี่ นี่เบิ่งเลยพี่น้อง ลูกสวยมาก ลูกใหญ่แฮงครับผมนี่ กินลูกเดียวนี่อิ่มเลยพี่น้อง <laughs> ลูกโตมากครับ <laughs> ต้องอ้อมไปฝั่งพุ้นครับ ตัวนี้ซื้อพันธุ์มา ซื้อกิ่งที่เพิ่นต้อนนะพี่น้อง ได้กินหมากไปแล้วสองรุ่น 2-3 ปีแล้ว นี่ อีกต้นหนึ่งนั่นเป็นเขียวเสวยครับผมนะ ต้นนั้นเขียวเสวย ปลูกพร้อมกันแล้วครับ ตัวนี้กระรอกกินแล้ว นี่ครับ ที่จะต่อยเอาตัวที่มันสุกก่อน ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว <laughs> นี่ครับ ลูกงามแฮงพี่น้องเนี่ย นี่นะ นี่พี่น้อง <laughs> ได้มาหกลูกครับผมนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ งามๆ ครับผมนะ เอาไปบ่ม 2-3 มื้อก็สุกแล้วครับ นี่ครับ มันนิ่มแล้ว ปีนี้ก็ดกครับ โอ้ย อยู่ในก็ใกล้สุกแล้วครับผม พี่น้อง พอก่อน เอาแค่นี้ก่อน เอาหกลูก <laughs> ได้มาหกลูกครับ แค่นี้ก็กินบ่เบิดแล้วพี่น้องนี่ เอาไปบ่มจัก 2-3 มื้อครับ กินกับเทียมทำข้าวเหนียวมูนกิน หวานๆ เลยครับผมนี่ ปลูกมะละกอไว้ต้นหนึ่งครับ นี่ สุกแล้วสองลูกครับผมนี่ เดี๋ยวจะเก็บมาให้แม่กินกับข้าวก่อน <laughs> เหลืองเหลืองเห่อๆ เลยพี่น้อง นี่เป็นสวนครัวพี่น้อง สวนครัวครับ ตะไคร้งามแฮง ตะไคร้ปลูกไว้สามกอ ผักแมงลัก <laughs> ปลูกไว้ใส่หมกปลา ใส่นั่นใส่นี่ครับ ผักชีลาว ตัวนี้ผักหอมเปรย์บ่นี่ ผักหอมเปรย์หอมพี่น้องนี่ โอ้ย ลงมาพอดีพี่น้องเอ้ย นี่ ลงมาพอดีครับ โอ้ย นี่ เห็นบ่ <laughs> สุกเหลืองเออเฮอเลย <coughs> อีกลูกหนึ่งครับ นี่พี่น้อง ได้มาสองลูก มะละกอสุก นี่พี่น้อง บักแตงโมค้างครับผมนี่ <laughs> มีบักแตงโม ผมกินเมล็ดแตงโมแล้วมันหล่นลงไปแหมพี่น้อง หล่นลงไป เพราะวางไว้นี่นะ เม็ดแตงโมเนาะ มันหล่นลงไปข้างล่างนะครับ บัดนี้มันเกิดขึ้นมาต้นหนึ่งนะ ผมก็เลยเฮ็ดค้างไว้พี่น้อง เฮ็ดค้างคือบักแตงค้างเห็นไหม เห็นไหม เห็นบ่นี่ ตอนนี้มันออกลูกแล้วครับผม ออกลูกสองลูกแล้วครับ บักแตงโมค้าง เบิ่งมันสิติดบ่ นี่ลูกหนึ่ง เบิ่งว่ามันสิติดบ่เนาะ นี่ แล้วลูกมัน อ๋อ นั่นลูกมัน แตงโม มันแตกออกไปสามสี่แขนงครับ นี่ สี่แขนง เบิ่งว่าเขาสิติดบ่เนาะ <laughs> บักแตงโมค้าง ลองเบิ่งครับผม เดี๋ยวคันมันใหญ่ก็สิเอา หาตาข่ายเนาะ หาตาข่ายมารองตัวนี้ไว้ ลูกมันไว้ สิเอาไว้ประมาณจักสองลูก นี่ เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด แตงโม แตงโมมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ <laughs> งาม น้ำหดซุมื้อเลย ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเขียวเสวยครับ เขียวเสวย ปีนี้ก็ติดลูกไคแน่อยู่พี่น้อง นี่ ติดลูกพอได้กินอยู่ครับ แต่ว่าเขียวเสวยมันมักมีแมลงมาเจาะมันนะ แมลงวันทองพี่น้อง เจาะมัน พุ้นครับ ย่อยยำย่างอยู่ครับผม ลูกมัน เบิ่งกันเลยพี่น้อง เขียวเสวยครับผม นี่ มีอยู่สามต้น อีกสี่ต้น มะม่วงที่อยู่ในบ้านนะครับ มีอยู่สี่ต้น มีน้ำดอกไม้เขียวเสวย ม่วงใหญ่บ้านเฮานี่ล่ะ นี่ คนเอิ้นว่าม่วงแก้วเนาะ มะม่วงใหญ่กำลังเป็นหมากครับ แซวเลยพี่น้อง หมากมันดก นี่ครับ นั่น กำลังเฮ็ดน้ำพริกจิ้ม กินกับน้ำพริก กัดเปาะ กัดเปาะเลยแล้วนี่ นี่ครับ เป็นพวงเลย <laughs> มะม่วงใหญ่ ย่อยยำยางนะครับนี่ มะม่วงพอได้กินอยู่พี่น้อง มะม่วงก็ได้ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สำหรับการรับชมครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ